株式会社の取締役スウェティラワシラ君様、お祝いをステージにお願いいたします。
ครับขอ สวัสดีนะครับคุณ โยสเกะ ชิมานุกินะครับประธานบริษัทดองกี้ประเทศไทยจำกัดนะครับ คุณณัฐวุฒิตั้ง คณาวกุลนะครับเป็นกรรมการบริษัท GOO Paint ประเทศไทยจำกัดนะครับ คุณพิสิทธิ์บุญจันยานะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท TOA ชูโกกุเพนจำกัดนะครับคุณวรเทพอัศวะเกษมนะกรรมการบริษัทสหพัฒน์ อินเตอร์โฮลดิ้ง จำกัดมหาชนนะครับแขกผู้มีเกียรติครับ แล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาในนามตัวแทนของทาง MBK Center นะครับมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ทางดองกินะครับได้มา เปิดสาขาใหม่ที่ MBK Center ของเรานะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับทางดองกินะครับที่ให้ความไว้วางใจมาทาง มาเป็นครอบครัวของทาง MBK Center นะครับเป็นการช่วยยกระดับสไตล์นะฮะการ สรรพสินค้าญี่ปุ่นนะครับ ทางดองกิ มีประสบการณ์ในการช้อปปิ้งนะครับเป็น ศูนย์ช้อปปิ้งนะฮะที่ทางคนไทยนะครับแล้วก็ ผู้ใช้บริการทั่วโลกนะครับได้ ไปที่ญี่ปุ่นก็ได้มีโอกาสที่จะต้องไปเยี่ยม ดองกิอันนี้นะครับ ก็จะทำให้เติมเต็มนะครับในศูนย์การค้าของ MBK Center ของเรานะครับ แล้วก็ทางดองกินี่ก็เป็นแลนด์มาร์คแล้วก็เป็น มีชื่อเสียงยาวนานในญี่ปุ่นนะครับ ก็จะ ทำให้ นักท่องเที่ยวทั้งทั่วโลกนะครับทั้ง คนไทยจะมาได้มาใช้บริการที่นี่นะครับ สุดท้ายนะครับในโอกาสนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญแฟนดองกินะครับ คนที่รัก สินค้าสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ที่มาเดินใช้บริการอยู่ใน MBK Center ทั้งจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาตินะครับ ก็จะมาได้ใช้ มาพบประสบการณ์ใหม่ๆนะครับเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้ง ของทางดองกินะครับ ในช่วงปีใหม่ในช่วงคริสต์มาสปีใหม่ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะทำให้ ผู้ใช้บริการหรือนักช้อปปิ้งทั้งหลายน่าจะแวะมาที่ MBK Center มาดองดองดองกิอันนี้นะครับ ในสาขานี้ก็เป็นสาขาที่ 4 ของทางดองดองกินะครับก็เราอยู่ใกล้กับสถานี รถไฟฟ้าของ BTS นะฮะสถานี สนามกีฬาแห่งชาติก็เดินทางมาโดยสะดวกนะครับ โดยผมเองก็เป็น แฟนคลับแล้วก็เป็นลูกค้าของทางดองดองดองกินะครับตั้งแต่ ไปญี่ปุ่นที่ใดก็ต้องแวะไปนะครับนะฮะก็เชิญชวนนะครับให้ทางผู้ใช้บริการทั้งเป็นคนไทยทั้งคนต่างชาติ แวะมาสัมผัสหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับของทางดองดองดองกินะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณค่ะคุณสุเวศนะคะธีรวชิรกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้อำนวยการบริษัท MBK จำกัดมหาชนด้วยค่ะ